โบไม่รู้เลยว่าถ้าโบไม่ได้มีธรรมะเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันจะกระทบโบหนักกว่านี้หรือเปล่าเวลามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะมันจะเริ่มตั้งคำถามอะมันเกิดที่เขาหรือเรานะมันเหมือนเราเคยตั้งคำถามพวกนี้ไปแล้วพอเราไม่ได้คำตอบให้กับตัวเองที่มันแบบเคลียร์ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบณวันเนี้ยพอเวลาผ่านไปอะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพยายามหาคำตอบกับคำถามที่มันมีอยู่แต่พอมันโดนกับตัวเองมันมีความคิดว่ามันจะ work ความคิดว่ามันจะแบบ no matter what มันจะต้องโอเคแต่พอวันหนึ่งมันไม่โอเคอะมันทำให้เราคิดว่าโอเคความรักเปลี่ยนแปลงได้เสมอคำสัญญาเปลี่ยนแปลงได้เสมอมันทำได้แค่ยอมรับ
ทำใจได้หรือยัง
ต้องทำใจได้อะต้องได้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับการที่โบย่ำอยู่กับที่พอเรามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะเราพยายามมองหาอะไรที่มันแบบเป็นผลดีบ้างเพราะโบเชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายไปหมดหรอก
อยู่ไม่ได้ขาดอะไรเลย แล้วทุกคนที่เข้ามาก็มาเพื่อจาก
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโบสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
สวยจังเลยโตที่เยอรมัน
ตัวที่เยอรมันค่ะแต่เกิดไทย
คิดถึงเยอรมันไหม
เมื่อก่อนคิดถึงมากค่ะแต่หลังจากที่คุณพ่อเสียก็เหลือแค่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ main point ที่แบบยังคิดถึงมากๆตอนนั้นก็ตอนที่คุณพ่อยังอยู่
อืม อืม
แต่พอเขาไม่อยู่แล้วเราก็แค่เป็น vacation
อืม
trip ละกัน
ในวันที่มาไทยเนี่ยตอนนั้นคงจะไม่คุ้นเคยกับธรรมะเนอะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย
ไม่เลย โบแค่รู้ว่าพอโบโตมากับสองศาสนา
อืม
จริงๆอ่ะในบัตรประชาชนเยอรมันอ่ะโบเป็นคาทอลิก
ครับ
แต่ด้วยความที่โบโตมากับคุณแม่ที่เป็นพุทธก็คืออยู่ไทยก็เข้าโบสถ์เข้าวัดไหว้พระก็รู้แค่เท่านั้น
อืม อืม
ส่วนตอนอยู่เยอรมันก็เข้าโบสถ์ก็มีรับศีลตามประเพณีเขาเลยค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนที่เริ่มซึมซับคือตอนไหน
ประมาณ 6-7 ปีที่แล้วค่ะที่เริ่มเหมือนเริ่มฟังเวลาขับรถก็เริ่มฟังคำสอนของพระอาจารย์ท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้บ้างแต่อะไรที่แบบง่ายๆอะค่ะที่แบบเราพอจะเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย there's more มันมีมากกว่าแค่เราไปทำบุญถวายสังฆทาน
อืม
มันมีมากกว่านั้นมันมีการนั่งสมาธิเอ้ยนั่งสมาธิมันต้องนั่งยังไงก็คือ
อืม
meditation แค่นั่งหรอหรือยังไงแต่คือเรารู้สึกว่าโบเป็นคน
อืม
hyper
ครับ
alert มากแล้วโบแค่รู้สึกว่าการที่เราจะต้องนั่งนิ่งๆแค่5นาทีมันก็ยากมากๆแล้วเลยแต่โอเคนะตอนนั้นโบก็เริ่มทำแล้วโอเคและเซวันละ15นาทีเริ่มก่อนแต่ก็นั่งไปนั่งเอาเราคือนั่งหลับตาแล้วก็หายใจไปเท่านั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเรียนรู้หรือเรายังไม่ได้มีครูที่บอกเราว่าต้องเดินไปยังไงจนกระทั่งเกือบ5ปีค่ะ โบได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอนกา
ครับ
แล้วตอนนั้นคือแบบโห สิ่งที่เรียนรู้มาหรือสิ่งที่เคยเข้าใจมาคือแบบ zero คือเหมือนเราไม่เข้าใจอะไรเลยอะคือการไปที่นั่นเหมือนเราอะพอมีความรู้เหมือนเรามี
อืม อืม
puzzle ตะกร้าหนึ่งของเราไปแต่เราไม่รู้หรอกว่าอะไรมาก่อนมาหลัง
อืม ครับ
แต่วันที่เราไปที่นั่นนะคะเหมือนเราเริ่มต่อเป็นรูปเป็นร่างได้มากขึ้นแบบอ๋อ
อืม
this is the way ว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ประโยชน์ของการนั่งสมาธิอ๋อมันคือการที่เราเข้าใจตัวเองมันคือการที่เรารู้ทันความคิดตัวเองหรือว่าต่อให้มันเกิดขึ้นแล้วอะเรารับรู้แล้วเราเรียนรู้จากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นความคิดนี้มันเกิดขึ้น
อืม เพราะพี่อยากจะถามต่อว่ากับเหตุการณ์ชีวิตที่ผ่านมาที่ทุกคนได้มีโอกาสติดตามเนี่ย
ค่ะ
เราได้มีโอกาสใช้ธรรมะเข้ามา ช่วยขนาดไหน
โบไม่รู้เลยว่าถ้าโบไม่ได้มีธรรมะเหตุการณ์ครั้งเนี้ย มันจะกระทบโบหนักกว่านี้หรือเปล่า
อืม
คือโบต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่าการที่เรามีธรรมะเป็นที่ตั้งแล้วเรามีเป็นที่ไกด์อะเราจะรู้เลยว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือสถานการณ์มันเกิดขึ้นอะเรารับมือกับมันน่าจะได้ดีกว่าถ้าเราไม่มี
อืม
เพราะว่ามันเหมือนโบคิดว่าถ้าไม่มีอะโบอาจจะ หนักมากๆหนักมากๆในที่นี้คือเหมือนเคว้งไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องไปเวไหนแต่พอเรามีธรรมะเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่แล้วคือเราจะรู้เลยโอเคมันเป็นธรรมชาติอะทุกอย่างมันย่อมเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นคือในเมื่อคุณเรียนรู้มาแล้วนี่ว่า nothing is permanent
อืม
ทุกอย่างมันคือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป it's just changing moment by moment you live moment by moment ก็โอเค
ครับ
moment right now มันจะเป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่เคยผ่านมาเพราะฉะนั้นคือ acceptance คือก็ต้องยอมรับว่า this is happening
เผอิญว่าช่วงที่ผ่านมามันก็มีประเด็นที่คนได้ติดตามก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วคนก็ได้ติดตามความสัมพันธ์ที่เขาก็คงคิดว่ามันคง
ค่ะ
forever เพราะว่ากับภาพกับความรู้สึกที่เห็นคู่
ค่ะ
นี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าที่ผ่านมาเพราะโบไม่เคยได้มีโอกาสเล่าอย่างเป็นทางการเพราะว่าที่ฟังตอนนั้นก็คือว่ามันมีการจากกันไป
อือฮึ
เนาะ แต่ว่าใน relationship จริงๆก่อนหน้านั้นก็ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี เรื่องราวที่ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆตลอดเวลาไม่ใช่แบบไม่ใช่ smooth sailing อะ
อ่าใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง permanent อย่างชัดเจนแต่ที่ผ่านมาอาจ
อื ม
จะพยายามจะปรับจูนแต่ลองเล่าให้ฟังสิว่าเวลาเราปรับจูนเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้างโดยเฉพาะคู่ที่อินเรื่องธรรมะเนี่ยเพราะพี่เข้าใจว่าต้องคู่ที่ค่อนข้างจะปฏิบัติเยอะพอสมควรแต่ว่าเรามันเจอความร้อนหรือว่าเจอการ
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าใจกันเลยเนี่ยมันจูนกันเนี่ยเพราะทราบว่าต้องจูนหลายๆครั้ง
ใช่ก่อนที่จะได้รับธรรมะนะคะมันจะเป็นอารมณ์ต่ออารมณ์เลยอะ
อืม
อารมณ์มาอารมณ์กลับแบบไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเหตุผลของตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้อารมณ์เป็นหลักมากกว่าแต่หลังจากที่ได้เริ่มนั่งทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเริ่มแบบกลับไปพิจารณาตัวเองมากกว่าว่าเวลามันมีสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นนะมันจะเริ่มตั้งคำถามอะมันเกิดที่เขาหรือเรานะ
ครับ ครับ
<laughs> เรื่องนี้มันเกิดที่เขาหรือเรานะหรือว่าเราไปคาดหวังแล้วมันก็เลยทำให้มีอาการเกิดขึ้น
ครับ
พอมันเหมือนมันมีการพิจารณากับตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องดีเพราะว่ามันทำให้เราอยู่กับ moment นั้นได้ดีแต่มันทำไม่ได้ตลอด
อืม
เนื่องจากโบว่ามันโบ ประสบการณ์ในการทำมันยังน้อยมันยังค่อนข้างแบบโบว่า 4-5 ปีมันยังไม่ได้เยอะมากค่ะกับการที่เราจะแบบโอ้สามารถที่จะปล่อยวางได้ทันทีแบบไม่มีการแบบความรู้สึกอะไรบอกว่ามันจะมีบ้างแหละที่เราจะต้องมีการปะทะมีความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่ก็คือด้วยการแก้ปัญหาก็คือต่างคนต่างแยกไปพิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม อืม
ซึ่งที่ผ่านมามันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะเหมือนต่างคนมีเวลาไปพิจารณาแล้วว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะไปจัดการตัวเอง healing ตัวเองแล้วก็โอเคค่อยกลับมาเจอกัน
อืม
มันจะเป็น moment แบบนั้นมากกว่าเพราะว่ามันก็ดีกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนก็คือแบบมันมีการขึ้นเสียงมันมีอารมณ์ร้อนนะคะใส่กันซึ่งเรารู้แล้วว่าแบบนั้นมันไม่
อืม
work มันไม่ได้ดีต่อตัวเองแล้วเราก็ไม่ได้ชอบตัวเองเป็นแบบนั้นด้วยโบรู้สึกว่าแบบไม่มีใครชอบให้ตัวเองเป็นคนแบบ crazy เป็นคนแบบเป็นคนบ้าแล้วก็แบบตะโกนไปเรื่อยไม่มีประโยชน์อ่ะมันไม่ได้แบบถ้ามองตัวเองจากมุมของคนภายนอกคงรู้สึกว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
อืมอืม อืม
<laughs> มีความแบบได้เพ้อใช้ได้เหมือนกันแต่คือพอมันอยู่ในจุดเนี้ยคือเราพยายามใช้สติใช้ความเข้าใจเข้าไปแบบพูดคุยกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคือการที่เราอยู่กับใครคนหนึ่งมันต้อง
อืม
base on ความเข้าใจและยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็นให้ได้ก่อน
อืม
ไม่งั้นคือแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ยอมรับเขาด้วยนิสัยเนี้ยเราไม่ได้ชอบอะแต่เราฝืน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 ไปโดยที่ไม่มีการแบบพูดคุยหรือโดยที่ไม่มีการแบบปรับจูนเข้าหากันมัน it won't last
อืมได้เรียนรู้อะไรบ้างได้เห็นความจริงอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมา หลังจากวันนั้นที่โอ้โหฝนตกหนักมากพายุ ถาโถมเข้ามาใส่โอ้ผ่านความรู้สึกวนเวียนมึนอึ้งไปอยู่ช่วงหนึ่ง พอผ่านตรงจุดๆนั้นไปแล้วเนี่ยได้กลับไปพิจารณาและเห็นว่าทำไมมันถึงเกิดและมันเกิดเพราะอะไร
โอ้โบไม่ได้แบบตั้งคำถามเลยว่าแบบ for what หรืออะไรหรือ why what cause เพราะว่ามันเหมือนเราเคยตั้งคำถามพวกนี้ไปแล้วพอเราไม่ได้คำตอบให้กับตัวเองที่มันแบบเคลียร์ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบณวันเนี้ยพอเวลาผ่านไปอ่ะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพยายามหาคำตอบกับคำถามที่มันยังแบบมันมีอยู่หรือแบบ
อืม มันยังมีคำถามอยู่
มันมีค่ะแต่โบแค่คิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบวนกลับไปแบบ
อืม
ถึงคำถามแต่เรา มามองดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เราได้รับจากเหตุการณ์ครั้งนี้มันมีอะไรบ้างคือสำหรับโบอะโบรู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอคือคำว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอเราเคยได้ยินคำพูดนี้มาจากแบบคำพูดของคนหลายๆคนที่เขาพูดมาแต่
อืม อืม
พอมันโดนกับตัวเองกับเรื่องที่เราค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะไปได้ดีแบบเนี้ยพอมันเหมือนมันมีความคิดว่ามันจะ work ความคิดว่ามันจะแบบ no matter what มันจะต้องโอเค แต่พอวันหนึ่งมันไม่โอเคอะมันทำให้เราคิดว่าโอเคความรักเปลี่ยนแปลงได้เสมอความต้องการเปลี่ยนแปลงได้เสมอความรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้เสมอความหนักแน่นเปลี่ยนแปลงได้เสมอคำพูดเปลี่ยนแปลงได้เสมอคำสัญญาเปลี่ยนแปลงได้เสมอทุกอย่างเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอเพราะฉะนั้นคือพอมันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้เรารู้ว่า บางทีอะเราไปยึดอยู่กับอะไรก็ไม่รู้
อืม
ที่เราคิดว่าเฮ้ย this is a promise แต่คือเรามัวแต่ไปยึดอยู่ว่าแบบมันจะต้องเป็นไปตามที่ promise นะมันจะต้องเป็นไปตามที่แบบเราเคยพูดคุยกันอะไรเงี้ยแต่พอวันนึงมันไม่เป็นอะมันทำได้แค่ยอมรับเพราะเราไม่สามารถไป
อืม
force อะไรใครได้
อืม
แม้กระทั่งตัวเองเราก็ไม่สามารถที่จะไป force ขบวนการได้เช่นเดียวกันว่าแบบ I have to be better right now คือเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่เรารู้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนไป
อืม
แต่ข้อดีของมัน
คือ
คุณแม่โบ ได้รับการผ่าตัด3 ปีที่แล้วเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือการกินของเขาอ่ะจะไม่ค่อยดีคือเหมือนแบบเขาจะย่อยอาหารไม่ได้เขาจะกินต่อมื้อไม่ได้เขาจะมีความแบบไม่สบายตัวแล้วก็จะมีแบบไม่อยากกินข้าวไม่นู่นไม่นั่นคือเขาจะแบบไม่ค่อยดูแลตัวเองแต่พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะกลายเป็นว่าแบบแม่ก็โทรหาโบทุกวันวันนี้กินข้าวแล้วนะหนูไม่ต้องห่วงแม่นะ เอ้ยวันนี้แม่กินได้เยอะเลยคือแบบพอเรามองเรื่องว่าเฮ้ยภายใต้ความวุ่นวายที่มันเจออะ
อืม
this is a good part
อืม
คือคนที่เรารักและคนที่เราใส่ใจอะคือเขาขยันดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเนี่ยคือคนที่เขารักเราแล้วเราก็รักเขาคือกลายเป็นว่าเขาไม่อยากให้เราต้อง
อืม ครับ ครับ
worry เพิ่ม
อืม
เขาก็เลยแบบตั้งใจดูแลตัวเองแล้วโบเลยรู้สึกว่าโหเฮ้ยดูสิเราเห็นความรักจากคนที่เขารักเราอะแล้วดูดิเขาพยายามแค่ไหนอะเนี่ยคือแค่เล็กๆน้อยๆแค่นี้คือมันเป็นอะไรที่โบ
อืม
appreciate มากเลยอะหรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่โบไม่เคยเจอเพื่อนหลายๆคนที่แบบไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะอยู่ดีทักมาเฮ้ยเออใช่เรามีเพื่อนคนนี้อยู่นี่โบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โบเห็นเลยนะว่าเพื่อนคนไหนอะที่เขารักเรามากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำจริงๆคือเรารู้สึกว่าแบบหุยเราแบบสำคัญสำหรับยูขนาดนั้นเลยเหรอคือพอมันมีเหตุการณ์เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนโบจะไม่เคยเห็นโบบางคนไม่เคยเห็นโบร้องไห้ด้วยมั้ง
อืม อืม
เลยแบบเขาไม่เคยเห็นโบในมุมเนี้ยจนกลายเป็นว่าพอเรามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะเราพยายามมองหาอะไรที่มันแบบเป็นผลดีบ้างเพราะโบเชื่อว่ามันไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายไปหมดหรอก
อืม
มันมีสองด้านเสมอ
ครับวันนี้พี่ดีใจแทนเพราะว่าพี่เห็นว่าชีวิตคุณในวันเนี้ยคุณได้มีโอกาสเห็นมุมดีๆที่มันปรากฏขึ้นรอบๆตัวเราเลยมันเหมือนสวนดอกไม้งดงามที่เราไม่เคยได้ มีโอกาสสังเกตเลยเฉพาะคุณแม่ที่สำคัญ ที่สุด
ใช่
ในชีวิตของเรา
จริงๆโบแบบโหพี่วูดดี้ไม่รู้อ่ะโบแบบรู้สึกดีใจขนาดไหนกับการที่โบได้รับสายจากแม่ทุกวันแล้วบอกว่าเขากินข้าวได้อันนี้เป็นอะไรที่แบบมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับแบบคนอื่นเนาะแต่สำหรับโบแบบหุยการที่แม่โทรมาแล้วไม่ได้แบบหมอหนูลูกวันนี้แม่กินข้าวไม่ได้เลยคือปกติโบจะได้รับสายแบบนั้นน่ะแล้วมันเรา concern เรา worry อยู่ตลอดเวลาแต่พอวันนี้เขาโทรมาแล้วเขาแบบเสียงดีเสียงสดใสแบบโหมันคือแบบนี้แหละพลังงาน energy เชื้อเพลิงของโบละคืออันนี้คือสิ่งที่โบรู้สึกว่า เรามองอะไรอะในเมื่อแบบ energy ที่เป็นแบบแท่นชาร์จพลังของเราอะ
ใช่
เขาก็อยู่ตรงเนี้ยตลอด That's it คือแบบเรามองหาอะไรที่มันไกลกว่านั้นทำไม
อยู่ไม่ได้ขาดอะไรเลย
อืมใช่
ชีวิตคุณไม่ได้ขาดอะไรเลย แล้วทุกคนที่เข้ามาก็มาเพื่อจาก
ใช่
แม้กระทั่งกับคุณแม่ก็ต้องจากลากันเสมอ่
ใช
แต่บุพการีคือพลังงานที่สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
พี่ ดีใจกับคุณนะ แล้วก็ดีใจที่คุณแม่มีสุขภาพที่ดีขึ้น
ใช่หนูดีใจมากมันเป็นสิ่งที่แบบ
เนาะ
<sighs> โบรอฟังคำนี้มา3 ปีจากแม่ <laughs> โบคิดว่าแบบมันต้องมีแรงกระตุ้นขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มันต้องมีแรงกระตุ้นขนาดนี้เลยเหรอแต่ดีค่ะโบอย่างที่บอกค่ะโบพยายามมองหา ข้อดีของเหตุการณ์ในทุกๆอย่างมันไม่มีอะไรแบบแย่ไปเสมอหรอก
นี่คือน้ำตาของความปิติของการได้มีโอกาสเห็นความรักของแม่
ใช
ที่มีกับเราสุดท้ายนี้พี่มานั่งคิดดูนะว่าในชีวิตเราทั้งหมดอะมันมาจบลงที่พ่อแม่จริงนะโบพี่ว่าในแง่ของ
่
emotion อะสุดท้ายแล้วแบบไม่มีอะไรเหนือไปกับความรักของพ่อแม่ที่มีกับเราหรือถ้าเรามีลูกก็ที่มีต่อลูกพี่ว่ามันเป็นรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
Unconditional love ของจริงเลยอะค่ะแบบ
unconditional love ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
คือเหมือนโบเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเขารักเราแต่ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะ impact เราได้ขนาดนี้กับการที่ทำให้เรากลับมาแบบ <gasps> that's it this is it คือแบบ there's nothing more than this มันไม่มีแบบ greater happiness can happen right now นอกจากเห็นเขามีสุขภาพที่แบบดีแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาจะไม่อยากป่วยละเขาจะไม่ทำตัวป่วยละเขาจะแบบดีเพื่อที่จะแบบได้ไปเที่ยวกับเราได้ไปทำอะไรไปไหนมานะอันนั้นคือโบว่ามันเป็นอะไรที่
ครับ
fulfill โบมากเลยค่ะเอาเวลานี้
ถ้าพี่ใช้ภาษาไทยๆง่ายๆเลยอย่างเช่นทำใจได้หรือยังอย่างเงี้ย
ทำใจได้หรือยัง
โบจะตอบว่า
ต้องทำใจได้ค่ะต้องได้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับการที่โบย่ำอยู่กับที่ แต่มันมีบาง moment ไหมมีเพราะว่ามันเป็นเวลานาน memory เยอะ
มันก็ต้องให้เวลากับเวลาด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือแบบมันโบไม่สามารถ rush กระบวนการอะไรได้เลยเพราะว่าทุกวันนี้ที่ยังทำให้เราอาจจะแบบ move forward ได้ประมาณ 3-4-5 step แล้วอาจจะมีสะดุดกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ memory ภาพต่างๆแล้วปีนี้ก็กลายเป็นปีที่เพื่อนแต่งงานกันเยอะมากอีกแบบโอ๊ย <laughs> มันก็เลยแบบ ก็ดีเหมือนกันนะทดสอบความแข็งแรงสภาพจิตใจเราเหมือนกันในการที่เราต้องไป
เคยคุยเรื่องว่าจะแต่งงานกันไหม
มีคุยกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะโบไม่ได้ซีเรียสเขาเองก็ไม่ได้ซีเรียสโบคิดว่าแบบเหมือนทั้งคู่มีหน้าที่ที่ยังอยากทำอยู่
อืม อืม
โบเองก็ยังมีหน้าที่ที่โบยังอยากทำเพราะฉะนั้นคือเราไม่เคยที่จะแบบ
อืม
into detail
อืม
ขนาดนั้นก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดเลยแค่นั้นเองคือมันไม่ได้ซีเรียสทั้งคู่อะค่ะมันไม่ได้เป็นแบบ
อืม
main point นี่คือเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึง
อืม
ไม่ใช่
พี่ดีใจที่ได้เจอกับโบวันนี้เพราะว่าก่อนที่มาเจอกันเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าสถานภาพของอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจมันเป็นยังไงเพราะเห็นสื่อก่อนหน้านี้มันภาพค่อนข้างชัดเจนมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พอวันเวลามันผ่านไปแล้วเรามาคุยกันวันนี้พี่ก็ดีใจที่คุณได้เอาธรรมะมานำทางแล้วคุณสามารถอยู่กับปัจจุบันได้
ค่ะ
อย่างนิ่งสงบเท่าที่คุณสามารถที่จะทำได้แต่ก็พี่ว่าวันนี้มีดีหลายเรื่องที่พี่ได้เห็นเลยพี่เชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยจะได้ประโยชน์เยอะมากโดยเฉพาะใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์กำลังจะมีความสัมพันธ์หรือได้ยุติความสัมพันธ์
<laughs>
มันสามารถเอาไปใช้ได้เยอะมากจากเรื่องราวของคุณก็ถือว่าเป็นการบอกถือว่าเป็นการให้บุญด้วยในเวลาเดียวกันนะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะชมมากๆเลยเพราะว่าเวลาทีมงานเอาคอนเทนต์ของคุณมาให้พี่ดูพี่ก็จะโอ้โหหน้าสวยมากอย่างที่บอก บางทีพี่ก็จะบอกว่าเหมือนพอล่าผสมนาตาลีเนาะแต่คุณสวยในแบบฉบับของคุณเองและผิวดีมากนะพี่อยากถามหน่อยว่าเป็นคนดูแล ตัวเองอะไรยังไงเพราะว่าทุกคนก็อยากรู้ไง
ดูแลตัวเองเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าโบไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้โบพูดตรงๆด้วยความเป็นลูกครึ่ง
ครับ
อยู่เยอรมันมา
มันจะยังไง
เจอแดดไม่ได้ วิ่งเข้าหาคือต้องแบบอาบแดด
ชอบวิตามินดี
ชอบเรารู้สึกว่าด้วยความอยู่เยอรมันมันจะร้อนเต็มที่ได้ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นต่อปีเพราะฉะนั้นคือเราจะแบบ
ครับ
take advantage จากการที่เราจะต้องได้ไปตากแดดบ่มแดดต้องแบบ
อาบแดดไหม
โบไม่เคยทา sunblock มาก่อนคือแบบแม้กระทั่งตอนย้ายมาอยู่ในไทยอะค่ะโบเริ่มมาทา
เออ เออ
sunblock หรือว่าดูแลตัวเองอะ
ครับ
ตอน โห ผ่านเวลาไปนานแล้วเหมือนกันนะคะคือเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเราชอบไปทะเลเราชอบแบบอยู่กับแดดแต่
เออ เออ เกิดอะไรขึ้น
<laughs> มันเกิดขึ้นตอนแต่งหน้าไปทำงานนั่นแหละค่ะเพราะว่าเหมือนช่างเริ่มถามว่าโบแบบ
ครับ
รองพื้นพี่แบบมันไม่ค่อยเกาะหน้าน้องแล้ว
หน้าเป็นอะไรอ่ะ
หนู หน้ามันแห้งมากเลยพี่วูดดี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอสังเกตตัวเองอะเวลาอยู่หน้ากล้องหรือเวลาถ่ายรูปอะเอ้ยทำไมเราดูหมองจังอะทั้งที่เราเองก็เป็นคนผิวขาวนะแต่ทำไมเราดูหมองหมองจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนอื่นเขาแบบ
เออ อืม
the aura กว่าเราเยอะมากๆโบเลยรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วมั้งที่เราจะต้องเริ่มดูแลตัวเอง
อืม เออ
แล้วคือโบได้มีการแบบในเมื่อเรายังชอบไปเที่ยวอยู่โบก็ต้องหาบางสิ่งบางอย่างที่จะมาช่วยเติมเต็มในการที่ฟื้นฟูตัวเอง
พี่นึกภาพไม่ออกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าหน้าคุณไม่โอเคเนี่ย
ไม่เชื่อใช่ไหมคะ
มันประมาณไหนอ่ะ
ไม่เชื่อขอมืออ๋อขอบคุณมากเลยค่ะพี่วูดดี้อย่าตกใจนะ
อ่า Oh my god
<laughs> It's me
ก็ธรรมชาติดีนะพี่ว่า
ก็
มันเกิดจากอะไรเนี่ย
มันเกิดจากการที่ไม่ดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะพี่วูดดี้
เออ
คืออันนี้คือแบบบูพูดตรงๆอ่ะอายุเพิ่มขึ้นนะบูไม่เคยรู้เลยนะว่าการที่เราอ่ะออกแดดหรือว่าการที่เราแบบไม่ดูแลตัวเองอ่ะมันจะส่งผลต่อผิวเราไวขนาดเนี้ย
อืม ครับ อืม
บูว่าแบบผิวหมองคล้ำกระเนี่ยไม่เคยเป็น concern มาก่อนเมื่อก่อนจน
แล้วยีนเราที่เป็นที่ไม่ใช่ยีนไทยครึ่งหนึ่งเนี่ยมันส่งผลได้ไหม
โบว่าเป็นด้วยนะเพราะว่าลูกครึ่งอ่ะมันจะมีความแบบหน้าไปไวกว่า
เหรอ
<laughs> เราใช้คำว่าหน้าไปไวกับ
เขาเรียกว่าหน้ารีบ
หน้ารีบรีบไปหน่อยรีบไปหน่อยแบบรีบไปไหนคือเรายังอยู่ในวัยที่แบบอย่าเพิ่งรีบกลับมาก่อนเพราะฉะนั้นคือโบก็ต้องย้อนเวลากลับไปนิดนึงเพื่อทำให้ผิวเราดูเด็กดูฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบเลยได้รู้จักกับสิ่งนี้มาก็คือตัวคอลลาเจน
เออหน้ารีบรีบไปหน่อย เออ ครับ
gummy พี่เคยได้ยินไหมคะ
คอลลาเจน gummy
gummy เคยได้ยินไหมคะ
ซึ่งเคยได้ยินมันก็คือเหมือนกับ gummy ที่เราใช้เคี้ยว
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นคอลลาเจนด้วยแต่นี่มันอยู่จากมันที่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
วันนี้ก็พกมาด้วยค่ะนี่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะนะครับ มันคือ
นี่ Bestro X DHC ค่ะมันเป็นคอลลาเจน gummy ค่ะพี่วูดดี้
Bestero XDHC Collagen Gummy ซึ่ง
DHC
DHC จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องแบบว่าบางทีบางคนบินไปญี่ปุ่นเนาะ
ใช่แต่ของเราไม่ต้องนะคะ
ใช่ไหม อ่า
อันนี้คือเราสามารถสั่งซื้อได้ในไทยเลยง่ายสะดวกมากส่งถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ
เออนี่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับทุกคนก็เป็น partnership ของทางไทย Bestero ร่วมกับ DHC นะครับทำตัวนี้ขึ้นมา
ตัวเนี้ยแบบมีมาตรฐานเหมือนญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยคือมีทั้งแบบวิตามิน
อืม
B12 มีคอลลาเจนแน่นอนแล้วก็มีวิตามินซีค่ะแล้วก็มีตัว
ครับ
ไบโอตินด้วยไบโอตินก็คือโบรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ทั้งหมดแล้วมันกินง่ายแล้วมันอร่อยแล้วกินแค่วันละ2เม็ดพอ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วคือกินง่ายในที่นี้คือมันเหมือนขนม
ครับ
มันไม่เหมือนแบบยา
อ้าว
เอาจริงโบแอบกินมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะมันอร่อย
ไม่เหมือนขนมอ่ะ
มันเหมือนขนมอร่อยไหมคะ
แต่ไม่น่าจะพังนะใช่ไหม
กินได้กินได้เลยแล้วคือโบว่ามันพกพาง่ายคือบางทีโบตื่นเช้ามาทำงานอย่างเงี้ยโบอาจจะไม่ทันกินอ่ะโบก็พกไปด้วยระหว่างวันคิดได้ก็กินเลย
อืม คอลลาเจน1,000 มิลลิกรัมเลยเหรอครับ
yes 2 เม็ดก็คือเท่าที่ร่างกายเราดูดซึมได้เลย
มีวิตามิน B12 ด้วย
ใช่ค่ะวิตามินซีด้วยไบโอตินด้วยถือว่ากินขนมที่มีประโยชน์แต่คือจริงๆถ้าร่างกายจะดูดซึมคอลลาเจนนะคะ2เม็ดพอไม่งั้นเปลืองแต่กินได้กินเยอะได้ไหมกินเยอะได้ไม่ได้เป็นอันตรายค่ะเพราะว่าถูกสร้างที่แบบโรงงานที่มีมาตรฐาน
เออ
GMP แล้วก็ HACCP ด้วย
ไม่เพราะบางทีคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ฉันแบบว่ากินแบบซองที่ชงใส่น้ำ
ค่ะ
แล้วฉันก็ดื่มเต็มแก้วมันน่าจะให้คอลลาเจนมากกว่า แบบเม็ดเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย
โบว่าอันนี้มันอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนแต่โบกินตัวเนี้ยวันนี้ค่ะวันนี้พี่ที่เขาแต่งหน้าให้โบยังทักเลยว่าแบบเอ้ยโบทำอะไรมาทำไมแบบวันนี้แต่งหน้าแล้วดูแบบมันไม่
ครับ ว่า
crack มันไม่แห้งแล้วน้องหน้าดูใสขึ้นนะบอกใช่ค่ะพี่เพราะเขาก็ดู IG โบเหมือนกันเขาบอกน้องเพิ่งกลับมาจากทะเลไม่ใช่หรอใช่ก็เนี่ยแหละตัวเร่งฟื้นฟูของโบคือตอนนี้คือจะไปทะเลไม่ต้องกลัว
ครับ จะบอกว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสรับการสนับสนุนนะครับจาก DHC Collagen ด้วยพอรู้ว่าจะได้มีโอกาสคุยกับโบเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสทราบว่า DHC Collagen คือสิ่งที่โบทาน
ค่ะ
แล้วก็เห็นผลได้ชัดนะครับก็เลยได้มีโอกาสคุยกับฝั่งเซลล์และฝั่งเซลล์ว่าทาง DHC ก็จะมีโปรโมชั่นให้กับทุกๆคนที่ดูคอนเทนต์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองเล่าซิว่าคืออะไรเอ่ย
ใช่ มารายการพี่ต้องมีให้อยู่แล้วค่ะปกตินะคะโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่จาก
ครับ
1,192 บาทแต่วันนี้เหลือ 999 บาทได้4ซอง
ฮะ
4ซองเลยแล้วทานได้ถึง3เดือนเลยค่ะพี่วูดดี้คุ้ม
เอาใหม่สิตกใจ
เหลือ 999 บาท
เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ที่มาไม่ได้ใส่ไว้ในสคริปต์เหมือนกันนะแป๊บนึง ยังไงนะ ปกติจากราคา 1,192 บาท
92 บาทเหลือ 999 บาทได้4ซองค่ะ
ได้4ซองเลย
ใช่ค่ะทานได้3เดือนก็บอกว่าเลยคุ้มทานได้จุกๆไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ 999 3 เดือนหาร999หารโอ้โห วันละไม่กี่บาทสำหรับผิวที่ดี
ใช่ใช่ใช่ สำหรับผิวที่ดีบอกว่ามันเป็นการ invest สำหรับตัวเองอะบอกว่าใครๆก็อยากจะดูดีอะมันเหมือนทุกวันนี้คนก็แข่งกันดูดีอะเพราะฉะนั้นคือในเมื่อเรามีสิ่งที่มันแบบดีอยู่ในมืออยู่แล้วอะก็แบ่งปันค่ะ
ครับ
why not
แล้วก็ในนี้เนี่ยใน1ซองมี40 เม็ด
ใช่
ด้วยกันซึ่งถือว่าเยอะมากแล้วจะบอกว่า gummy นี่ gummy จริงๆนะทุกคน
ก็ไม่จริงๆ
เพราะว่ามันจะมี gummy แบบไม่จริงหมายถึงว่าไม่ยืดเพราะว่าพี่กินเองพี่ยังรู้นี่ทุกคนดูนี่ gummy มันต้องเป็นแบบนี้ gummy มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องยืดได้เห็นไหมฮะ นี่คือ super gummy อย่างแท้จริง ไปแล้วนะ สั่งที่ไหนยังไงครับบอก contact มา
ได้เลยค่ะก็คือช่องการติดต่อนะคะก็โทรไปที่ 021116000 ไม่ก็ add ไลน์ add เลยค่ะ @WMTV นะคะหรือก็สแกน QR code ได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนทั่วประเทศแล้วก็ทางเราก็จะส่งไปถึงหน้าบ้านคุณเลย
เบอร์สวยมากนะครับ02ตอง1 6000 02ตอง1 6000แล้วก็แอปก็จำไม่ยากแคปเลยดีกว่า WMTV ดูคอนเทนต์นี้แล้วถ้ารู้สึกว่าอยากให้ผิวมันดีขึ้นนะครับเราก็รู้สึกว่าจะเอาคอลลาเจนดีๆ ที่มันเป็นคอลลาเจนจากต่างประเทศที่เป็นคอลลาเจนชั้นนำแบบที่เป็นที่สุดแล้วเนี่ยมันจะหาได้ที่ไหนวันนี้ได้คำตอบแล้วนะครับ DHC Collagen จะได้สวยใสแล้วก็หน้าดูมีออร่าแล้วในวันนี้แบบโบผู้ชายก็ทานได้เนาะ
ผู้ชายทานได้ค่ะทานได้ทุกคนเลยค่ะ
นะครับแต่พี่รู้สึกว่าต่อจากนี้ไปพี่ไม่ต้องชงละ
ใช่ค่ะ
พี่ก็พกอันนี้ไปแล้วพี่ก็กิน
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็น snack
เป็น snack แต่ snack ที่ได้ประโยชน์
ฝากด้วยนะครับ Bestero XDHC นะครับ
ค่ะ
Bestero XDHC Collagen Gummies นะครับอันนี้ไปสามารถ
กัมมี่
search ได้เลยแต่จะบอกว่าดีลพิเศษนี้เฉพาะคนที่ดูคอนเทนต์นี้เท่านั้นนะครับก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ
Thank you.
Give me a hug.
ขอบคุณนะคะ
Thank you so much, Woody.
Much love to you.
Thank you.
ธรรมะจัดสรรเสมอ ทุกอย่างดีเสมอ